ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online ความรู้มีไว้แบ่งปัน พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับครับช่องทางติดต่อในการซื้อประกัดนะครับก็ YouTube ช่อง A Betta Farm นะครับ ในรายการเปิดตู้วายขายปลากัดนะครับ Facebook A Betta Farm นะครับ Line at A Betta Farm นะครับแล้วก็สแกน QR Code นี้เข้า LINE ได้เลยนะครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 080 0199286 ครับยินดีต้อนรับครับสอบถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระกันต่อครับสวัสดีครับ หากท่านเคยไปจังหวัดสุโขทัยนะครับแล้วก็มีโอกาสไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยหรือว่าวัดพระปราง ท่านจะเห็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางลีลา ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า ปางพระเจ้าหย่อนตีน เป็นปางที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากเทศโปรดพระมารดาจากสวรรค์ลงสู่โลกมนุษย์ ซึ่งพระปางนี้เนี่ยเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นที่สวยงามระดับโลก ก็อยากให้ท่านลองมีโอกาสก็ลองไปชื่นชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้ผมมีพระปางลีลาที่เรียกว่า ปางพระเจ้าหย่อนตีนเนี่ยรูปแบบเดียวกันกับ พระพุทธรูปปูนปั้นที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยเลย มาให้ท่านได้ชม เป็นพระกรุนะครับ ก็ขอเรียกว่าเป็นพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พิมพ์พิเศษครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ องค์นี้เลยนะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์พิเศษองค์นี้นะครับเป็นพระเครื่องที่ เรียกได้ว่าสุดยอดหายากนะครับผมเองก็ เห็นองค์เดียวนะครับ นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่าน ท่านลองสังเกตนะครับอย่างแรกเลยเนี่ย คือเป็นพระ ปางลีลา เช่นเดียวกันกับพระกำแพงลีลาเม็ดขนุน รูปทรง นะครับด้านหลังเหมือนกับ เม็ดขนุน ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปปางลีลา แต่ว่า มีการบิดองค์ให้เหมือนกับ การย่างก้าวจริงๆซึ่งปางนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นที่ วัด พระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุโขทัย เป็นพระ ปาง พระเจ้าหย่อนตีน ตามที่ชาวบ้านเรียก ซึ่งปางนี้เป็นปางที่ พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจาก เทศนาโปรดพระมารดา กลับจากสวรรค์ลงสู่ โลกมนุษย์ สังเกตที่ฐานนะครับมี3ชั้น แล้วก็เป็นลักษณะของ การก้าว ลงจากสวรรค์นะครับ ลักษณะองค์พระเหมือนบิด แต่จริงๆแล้วลองดูด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าเป็นรูปทรงที่ สมบูรณ์นะครับไม่ได้บิดแต่อย่างใด เนี่ยนะครับ เราสังเกตเนื้อหานะครับเป็นเนื้อหา เช่นเดียวกันกับพระ กำแพงลีลาเม็ดขนุน องค์นี้จะเป็นเนื้อ เขียวคราบแดงนะครับ เนื้อในจะเป็นเนื้อเขียวคราบแดง นะครับลองสังเกตดู เห็นคราบกรุ เกาะตามซอกลึกนะครับซึ่ง แสดงถึงความเก่าชัดเจน เนื้อในนะครับเป็นเนื้อเขียว แล้วก็คราบแดง เนื้อแบบนี้นะครับเท่าที่ พบเจอก็จะเป็นกุวัดพิกุลนะครับ เป็นพระกุวัดพิกุล จังหวัดกำแพงเพชร พุทธลักษณะก็สอดคล้องกับ พระปางลีลาที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยนะครับ ลองชมดู เป็นพระที่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ถือว่า หายากพบเจอน้อยนะครับสำหรับผมก็ เพิ่งเห็นองค์นี้เป็นองค์แรกนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เนื้อพระนะครับมีความ เก่าอย่างไรนะครับจึงตัดสินว่า เป็นพระแท้แล้วก็เป็นพระกุนะครับ เดี๋ยวเราชมกันต่อนะครับ ครับเรามาศึกษา เจาะลึกเนื้อพระนะครับพระ กำแพงลีลาเม็ดขนุนพิมพ์พิเศษ องค์นี้เป็นเนื้อ เขียวคราบแดงนะครับจะเห็นว่าลักษณะเนื้อเนี่ย มีความละเอียดหนึบนุ่ม นะครับ แล้วก็มีคราบกรุ เกาะ ติดแน่นตามซอกลึกทั่วไปนะครับ จะเห็น ตาม ซอกลึก บริเวณฐานนี่เห็นชัด ฝ่าเท้านะครับการก้าวย่าง ลักษณะนี้เรียกว่า ปางพระเจ้าหย่อนตีน เนื้อพระเซ็ตตัว คราบกรุติดแน่นตามซอกลึก เห็นความเก่าชัดเจน ลักษณะเนื้อแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะเนื้อของ พระ กุวัดพิกุล ท่านลอง ศึกษาเปรียบเทียบกับองค์อื่นๆนะครับ ละเอียดหนึกนุ่ม เห็นว่านดอกมะขามกระจายอยู่ทั่วไป ตามซอกลึกมีคราบกรุ เกาะติดแน่น เห็นชัดเจนนะครับ องค์นี้ถือเป็นองค์พิเศษมากๆนะครับ แล้วก็ มีความสมบูรณ์ ลองไล่ให้ดูภาพนะครับ เนื้อพระ ทั่วๆองค์ นานๆนะครับ จะได้เอาออกมาชมกันทีหนึ่ง อันนี้บริเวณใต้ฐาน เนี่ยครับ เขียวคราบแดง คราบกรุ เกาะติดแน่นตามซอกลึก เนื้อเขียวคราบแดง เห็นว่านดอกมะขามกระจายอยู่ ทั่วไป เนี่ยนะครับ เขียวคราบแดง นี่เป็นด้านหลัง รูปแบบศิลปะเนี่ยถือว่ามีความสอดคล้องนะครับ พระปางลีลาก็นิยมสร้างในสมัย พระมหาธรรมราชาลิไทย กษัตริย์องค์ที่ 5 แห่งกรุงสุโขทัยนะครับ เนี่ยเป็นลักษณะ เนื้อพระนะครับ เนื้อในเป็นสีเขียว เปลือก ผิวเป็นสีแดง เห็นชัดนะครับ ว่านดอกมะขามกระจายอยู่ทั่วไป เนื้อพระมีความเหี่ยวย่น แห้งเก่า มีคราบกรุติดแน่นอยู่ตามซอกลึกทั่วไป สะท้อนถึงความเก่าของเนื้อพระชัดเจน องค์นี้ก็ถือเป็นองค์ที่พิเศษมากๆนะครับนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่าน ลองศึกษาเปรียบเทียบกับพระกรุเมืองกำแพงเพชรองค์อื่นๆนะครับ ว่าลักษณะเนื้อแบบนี้ พิมพ์แบบนี้ใช่หรือไม่นะครับสำหรับองค์นี้ถือเป็นพิมพ์พิเศษ เป็นพระสุดยอดหายาก ที่นำมาให้ท่านได้ชมเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน พระกำแพงลีลาเม็ดขนุน พิมพ์พิเศษ หากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดชมในตอนต่อไป ผมจะนำพระเครื่องที่ทรงคุณค่า มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือคู่มือขุดกรุบนดิน เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นศึกษาสะสมพระเครื่อง หนังสือที่จะช่วยให้ท่านได้พบพระแท้และสะสมพระเครื่องได้อย่างมีความสุข หนังสือคัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือเล่มแรกของโลกที่มีภาพพระทุกองค์ครบทั้ง6มิติ ศึกษาเจาะลึกได้ครบทุกมุมมอง หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชร หนังสือรวมสุดยอดพระเครื่องปางลีลาของเมืองไทย พระพุทธชินราชใบเสมา อมตะพระยอดขุนพล เรียนรู้เจาะลึกพระพุทธชินราชใบเสมา พระเครื่องที่เหมาะสำหรับผู้นำ ผู้ที่ต้องปกครองดูแลผู้คน ควรมีติดกาย นิตยสาร A Amulet Online Online Magazine สื่อกลางการปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง พระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ หนังสือคู่มือคนทำได้ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จ ผู้ที่ต้องการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้าง ผ่านโทรศัพท์มือถือ ท่องไปกับมือถือ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัย ชมผลงานศิลปินแห่งชาติ อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านในหนังสือเล่มนี้ครับ หนังสือโควิด-19 Time Lockdown Stay at Home New Normal มีความจริงที่เห็นต่างอย่างไร เราจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้อย่างไร ศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ โควิด-19 Time Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลก ที่รังสรรค์โดยธรรมชาติ มีความงดงามเพียงใด ดูได้จากหนังสือเล่มนี้ครับ Art on Earth ท่องไปกับมือถือ ท่องไปกับมือถือ วัดพระศรีสรรเพชญ ร่วมชื่นชม ศิลปะ วัตถุ และสถาปัตยกรรมของไทย ที่วัดพระศรีสรรเพชญ มรดกโลก ที่ขึ้นทะเบียนโดยยูเนสโก เดินชมไปพร้อมกับผมนะครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก ผลงานที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วน ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จาก หนังสือ ต่างๆนะครับ โดย search ชื่อ Worapas Boonmun สามารถดาวน์โหลดและอ่านได้เลยครับ หนังสือทุกเล่มวางจำหน่าย ในรูปแบบอีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ